วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผมออกมาที่ทางแยกเข้าเขื่อนแม่งัด เป็นถนนที่จะไปเชียงดาวใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเลี้ยวซ้ายก่อนจะถึงไปไปปลาย อ่า ตรงนี้เป็นอำเภอเขาเรียกว่าอำเภออะไรครับ
อำเภอแม่แตง
สวัสดีครับคุณลุงวิเชียรนะครับ
สวัสดีครับผม
อันนี้สุดยอดต้นตำรับแห่งก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋น ใครมาเชียงใหม่ต้องไม่พลาดนะครับ อ่านี่นะ
เชิญครับเชิญชิมเลยนะฮะมาแวะชิมนี่นะครับผม
นี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูป้ายก่อนนี่ ให้ดูป้าย นี่นะครับ ลุงวิเชียรก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นไก่ตุ๋นเนื้อตุ๋นหมูต้มยำลูกชิ้นเย็นตาโฟเกาเหลาข้าวเปล่า สวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีครับผม
อ่า เราไม่ได้เจอกันกี่ปีแล้วครับ
จำได้ว่าประมาณสามปีกว่าเห็นเห็นได้นะประมาณนะครับผมโทษนะฮะ
<laughs> สามปีกว่า ครับ คุณลุงเขาดีใจมากเลยที่ได้เจอผม
ดีใจครับผม
ปิดหน้ายังจำได้ <laughs>
ขอบคุณมากคิดถึงตลอดครับผม
อ่า ตั้งแต่ผมมาถ่ายทำตอนที่แล้ว ผมก็จำไม่ได้ผมถ่ายเยอะ แต่ก็จำได้ว่าครั้งล่าสุดก็หลายปีอยู่
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม อ่ากิจการผมเริ่มดีขึ้นตลอดครับเพราะว่าทั้งเพื่อนฝูงทั้งเพื่อน YouTube เพื่อนอะไรที่
ครับ
อ่าคุณชวดมาถ่ายทำในร้านผมครับก็มีมีแขก
ครับ ครับ
มาตาม YouTube มีแขกมาตามเฟซตามอะไรต่างๆมามาแวะชิม
ครับผม ครับ
เป็นคนต่างจังหวัด
ครับ
มาทางภาคอีสานก็มีคนกรุงเทพ
ครับ ครับ
มาถึงปากใต้คนคนคนใต้ก็มาเยอะ
โอ้โห โอ้โห เป็นปลื้ม
คนคนคนใต้มาแดนเทวดาเขาก็บอกว่าร้านนี่แหละ
ครับ อืม
ปากต่อปากที่เขามาชิมดู
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็ดูตามนั้นดูตาม YouTube ดูตามที่
ครับผมช่องรีโชคนะครับ
ช่วยลงให้ผม ครับผมให้ช่วยลงให้ผมนะ
ครับ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ครับยินดียิ่ง
นะครับ
ความทีเด็ดและการเตรียมตัว ความพิถีพิถัน
ครับ
ถ้าคนดูตอนนี้ ทำไมต้องมากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นร้านลุงวิเชียรที่เชียงใหม่แม่แตงด้วยครับ เพราะอะไร เรามีอะไรโดดเด่น
เพราะว่า เพราะว่าของผมเนี่ยหนึ่งเป็ดผมไม่มีกลิ่นคาวมันมีของเป็ดนะ
โอ้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมแทรกก่อน
ครับ
อันนี้ผมขอยืนยันเมื่อกี้ผมเพิ่งกินไปหนึ่งจาน คุณลุงเลี้ยงผมนะ
ครับผม
เป็นการที่แบบว่าผมไม่ได้เรียกร้องนะ เขาแบบเหมือนแบบรู้รู้เออมีน้ำใจใช้คำนี้
มีน้ำใจครับผม มีน้ำใจตอบแทน
แล้ว อร่อยจริงๆ ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นตัวเป็ดจริงๆ
ครับผมเนื้อกับเป็ดน้ำเป็ดกับเนื้อเป็ดรสชาติเดียวกัน
ครับ
ครับ
การที่ไม่มีกลิ่นตัวเป็ดนี่ มันใช้มัมทาดับกลิ่นอะไรหรือเปล่าครับ <laughs>
ไม่ไม่มีครับไม่มีมันในระดับกินครับผมพ่อผมใช้ครับพ่อผมใช้เครื่องยาจีนสิบห้าชนิด
ไม่เหมือนคนนะครับ อ๋อ สุดยอด
ครับผมแต่ใช้เวลาตุ๋นนานประมาณสี่ชั่วโมงถึงออกมาอย่างนี้ได้
นี่ ผมต้องบอกกันว่า ที่ท่านผู้ชมหรือคนที่มาชิมเนี่ย กินแป๊บเดียว เห็นทำแป๊บเดียว
ใช่
เตรียมตัวกี่ชั่วโมงครับ
สี่ชั่วโมงครับผม
สี่ชั่วโมงนะครับเย็นวันนี้
เฉพาะตุ๋นนะครับผม
เย็นวันนี้
ครับ
ขายพรุ่งนี้
ครับ
มันต้องมีการเขาเรียกว่า หมักหรือแช่แช่อิ่มหรือยังไง
ขอเชิญไปดูด้านหลังนะครับไป
ปังไปไปเลยครับ
วัน
เราต้องบอกว่าเราอ่าเราตุ๋นไว้เรา
อันนั้นผม
คุณคุณป้าชื่ออะไรครับ
ชื่อลำดวนค่ะ
เป็นอะไรกับคุณลุงวิเชียรครับ
อ่าเป็นภรรยาลุงวิเชียรค่ะ
อ๋อ เป็นผบทบ
อ่าผบผบผบลุงวิเชียรค่ะค่ะ
<laughs> ร้านเป็ดนะครับร้านเป็ดนะครับ อันนั้นเป็นเป็นลูกน้อง
เป็นคนใช้ลุง
อ่าใช่
ครับผมนี่เป็นคนใช้ลุง
เป็นคนใช้
ครับ
ต่อหน้าผู้คนแต่พอคนกลับบ้านปุ๊บเป็น
ใช่ครับผม เมียใช้เราต่ออีกทำงานอีก
<laughs> เป็นหัวหน้าเลยใช่ไหม
เป็นเป็นหัวหน้า
อาจจะพูดอะไรต่อเมื่อกี้นี้
อ่าอ่าเราฝากเราฝากร้านเราด้วยนะเพราะว่า
ครับ
กว่าจะมาเป็นก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชาม
ครับผม
เรา จะมีการอ่าพิถีพิถันในในการ ทำ
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวแต่ละชามออกมาเพราะว่า
ครับผม
อ่าสมุนไพรที่เราใส่ไปในหม้อแต่ละหม้อ
อืม
ทุก สิบห้าอย่างค่ะ
โอ้โหแค่ฟังก็น่ากินแล้วเนาะ
สิบห้าอย่าง สิบห้าอย่างครับผมรสชาติมันอย่างนี้
อ่าต้องมาชิมนะคะต้องมาชิมดูว่าถึงจะ
ไม่ได้ชิมดู
เป็นสูตรจินซีฮ่องเต้เลยเปล่าครับ
รู้ว่า
เพราะว่าสูตรนี้นะผมสองคนคิดกันมาเอง
นิดหนึ่งก่อนที่จะฟังสูตรต่อขอเบอร์โทร
ครับ ครับผม
แล้วแล้วแล้วผ่านไปไม่ต่ำกว่าสามปีนี่
ครับผม
ร้านคุณลุงมี อ่าแกร็บมารับไปบ้างไหม มีอะไรมาส่งไหม สั่งออเดอร์มีส่งถึงที่ไหม
ก็คือเออคือเราเราสั่งของเลยฮะ
ครับ
อย่างอย่างตอนนี้นะเป็ดน่ะเมื่อก่อนผมไปซื้อเองเดี๋ยวนี้
อ่าอ่า
เขามาส่งให้ที่บ้าน
ไม่ไม่ผมหมายถึงคนมาซื้อเนี่ย
อ่า
อ๋อมา
กิ้งกลางส่งถึงบ้านมีไหมหรือยังไม่มี
อ๋อ แบบ
ส่วนมากเราไม่รับ
อ๋อยังนะ
เราเราไม่รับค่ะ
ของดีต้องมาเยือนถึงถิ่น
ใช่
ครับผม
โอเค
เราเราไม่รับอย่างพวก
ไม่มีส่งปิ่นโต
ครับไม่มีส่งปิ่นโตครับผม
ใช่ค่ะ
มีแต่เอาปิ่นโตมาใส่กลับบ้านเอง
อ่าใช่ค่ะ
ว่า
<laughs> ขอเบอร์โทร ขอเบอร์โทร
เดี๋ยวนะอ่า
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้าห้าเก้า
ครับ
หกศูนย์แปดหนึ่งค่ะ
ครับ
ค่ะ
รบกวนคุณป้าไปจดมาเลยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูตอนท้าย ไปดูเบื้องหลังนิดหนึ่ง
ครับไปดูนะฮะ
ครับ อันนี้ครัวคุณโชคครับ
อันนี้
ช่อง Richok ครับ <laughs> เสื้อคุณลุงมันทำไมถึงเขียนว่าสุดอะไรอะไรทำไมอะครับ เห็นด้านหลังเนี่ย
ไหนฮะ
เนี่ยเสื้อคุณลุงเนี่ยเสื้อยืดเนี่ย
อ๋อนี่แม่เออพ่อเสียครับผม
อ๋อ คุณพ่อเสียนะครับ
เราทำ
เสียใจด้วยนะครับ
ทำแม่ แม่เสียพ่อพ่อเสีย
ครับผม
นะครับ อันนี้
โอ้โห นี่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 เบื้องหลังนะเบื้องหลัง
นี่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 ทำไว้ว่าตามตามหลักจริงๆนะ
อ๋อไม่เกี่ยวตรงนี้นะ <laughs> นึกว่าจะมาดูอะไรต่อ อ๋อนี่เป็นส่วนหลังบ้านนะ
นี่มันเป็นถัง อันนี้ทำว่าพอเป็ดเราเหลือเราเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง
ครับผม
ครับ นี่ฮะอันนี้วันต่อวันครับผม
อ๋อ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  เป็ดเหลืออยู่หน่อยหมายถึงว่าวันนี้ที่ยังไม่ได้ปรุง
ครับมันมันเหลืออยู่หน่อยหนึ่งใช่ป่ะถ้า
คือมันเป็น อันนี้คือเป็นสดๆอยู่ใช่ไหม
ก็สดๆอยู่ครับอันนี้ยังไม่ได้ทำจะทำทำเย็นนี้นะฮะ
อ๋อ จะทำเย็นนี้
นะ ครับผม
โอ้โห
อันนี้น่องมันนะครับ
ครับผม
นะ
โอ้ย แค่เห็นอย่างนี้ก็น่ากินแล้วเนาะ แล้วแล้วอย่างนี้เราแช่นานไหม
คือ
ถ้าถ้าตรงไหนบอกไม่ได้ก็ข้ามไปนะครับ
ครับไม่เป็นไรฮะถ้าเราถ้าเราความเพราะว่ามันมาเป็นเป็นแพ็คนะมันมันแข็งนะมันมันเป็นน้ำแข็งเลย
ครับครับ อ๋อ
เราแช่ให้อันอุณหภูมิของเป็ดอ่ะมันอยู่ตามปกติ
อืมอืม
ถ้าเราถ้ามันยังเย็นอยู่ถ้าเราทำปุ๊บเนี่ยเนื้อเป็ดมันจะยุ่ยไปเลย
ครับ
เพราะว่าเย็นมาถูกร้อนใช่ปะฮะ
อืม ครับ
เราต้องแช่ให้มัน อยู่ตามปกติของมัน
แช่ด้วยน้ำธรรมดา
ครับแช่น้ำดาล้างอีกจนน้ำมันจนมันสะอาด
แล้วที่บอกว่ามันไม่มีกลิ่นเนี่ยมันมันเพราะว่าอบอบยาจีน
นี่ ใช่ครับผมอบยาจีนครับผม
อ๋อ ครับผม
สมุนไพรอบยาจีนนั่นแหละ
ก็คือนี่คือเบื้องหลัง
ครับอันนี้คือเบื้องหลัง
ตรงนี้ต้องแช่นานไหมครับ
อันนี้ก็แช่ถ้ามันเราจับดูน้ำมันเย็นอยู่นะเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนน้ำเทน้ำทิ้งเหมือนกับเราเราล้างเป็ดไปด้วยตัว
อืมอืม อ๋อ ต้องเปลี่ยนน้ำกี่ครั้ง
ครับ อันนี้อีกอีกอีกสองครั้งจนน้ำมันใสจริงๆและสะอาดจริงๆเลยเลย
ครับครับ ที่ต้องแช่เพราะว่ามันแช่แข็งมาเลย
มันแช่แข็งมา
ถ้าคนไม่รู้ไปทำเลยเรียบร้อย
เรียบร้อยครับผม
เละ
เละ เพราะว่าเย็นแล้วมาถูกร้อนปุ๊บ
อืมอืม
นะ
นี่นะ
ต้องต้องต้องแช่ให้มันเซ็ตตัวความเย็นมันหายหมด
ครับผม โอ้
หรืออุณหภูมิของน้ำอยู่ตามปกติ
คลายตัว ครับครับ
ครับผม ถึงทำนี้
โอ้ แล้ว
ทำกับเตาถ่าน
ตรงนี้เลย
ครับทำเตาถ่าน
เตาถ่านนี่คือไว้ตุ๋น
ไว้ตุ๋น หม้อที่ทำก็คือหม้อตัวนี้ เนี่ยทำทุกครั้งก็หม้อ
โอ้
ทำทุกครั้งคือหม้อนี้
เต็มเต็มหม้อเลยไหม
ครับเต็มเต็มหม้อครับผมเนี่ย
แล้วไม่ทราบว่าหนึ่งหม้อที่คุณลุงวิเชียรมาตุ๋นเนี่ยนะ
ครับ
ตุ๋นนานไหม
ประมาณสี่ชั่วโมงครับผม
สี่ชั่วโมงแล้วก็
ประมาณสี่ชั่วโมงนะครับ
พอเราตั้งไฟตรงนี้ใช้เตาถ่านด้วย
ใช้เตาถ่าน
ทำไมไม่ใช้เตาแก๊ส
คือ เตาแก๊สเนี่ยผมก็ยังยังไม่เคยใช้เริ่มแรกแค่ก็คือใช้เตาเตาถ่านตลอด
อืม อ๋อชินกับแบบนี้
ครับ
แล้วใช้เตาแก๊สได้ไหม
ก็คิดว่าถ้าถ่านมันไม่มีจริงๆอ่ะถ่านมัน ก็คงจะลองเตาแก๊สดู
ครับเหมือนประมาณว่าอันนี้ประหยัดกว่า
ครับผมคือเตาถ่านเนี่ย ถ้ามันมันสุกได้ที่ปุ๊บ
ครับ
นะ ไอเตามันยังร้อนระอุนิดๆใช่ป่ะความร้อนมันยังมีอยู่ถ้าเตาแก๊สเนี่ยเราปิดปิดเลย
อืม อืม โอ้ใช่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 มันต่างกันตรงนี้
ใช่ปิดปิดปิดสนิทเลยใช่ผม
มันต่างกัน
ครับต่างกัน
พูดง่ายๆคือเตาถ่านเนี่ยมันยังมีอุณหภูมิต่อเนื่อง
ครับ ครับ
เออใช่ใช่ใช่
จาก ร้อนจัดมาก็ก็เริ่ม
ค
คลายค่วามร้อนไปเรื่อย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 จน
อยๆแล้วพอเราเสริมเข้าไป
ครับครับครับผม
มันก็เพิ่มขึ้นได้
ครับ
พอสุดท้ายเราจะยุติถ้าเราจะไม่เอาเราก็ยกออกเลยแต่ถ้าเราต้องการให้มันค่อยๆมาลายหายไปก็ปล่อยมัน
ครับผม ใช่ครับ ครับ คือเตาเนี่ยถ้าใส่ถ่านทีเดียวเต็มหมดเลยนะ
ครับ
ใส่เต็มหมดเลยแล้วก็ไม่ต้องเติมถ่าน
อื
คือว่า
ม
ถ่านมันจะหมดก็คือ เป็ดพอดี
อ๋อ
ใช่นะใช่ป่ะมันแตกต่างเตาแก๊สถ้าแก๊สเนี่ยเราเราจะปิดแล้วก็ปิดเลย
เยี่ยมเยี่ยม คำถามนี้นะผมขอแทรกนิดนึงนะนี่วันนี้ผมมา
ครับผม
ครัวคุณ Richok ไม่ <laughs> เกี่ยวไม่เกี่ยว
ครับ
มาตามคุณลุงมาได้เกียรติมาถึงหลังบ้านเลยนะ คุณลุงครับเคยเคยมีใครมากินอร่อยแล้วแบบโอ้อยากจะเป็นลูกศิษย์อยากจะได้สูตรอะไรอันนี้ห่วงไหม
อันนี้ผม
หรือว่าขอเก็บไว้ก่อน
อันนี้ตามจริงนะมีคนมาขอซื้อสูตรนี้สองแสนแล้ว
ครับ โอ
มาเป็นยี่สิบกว่าราย
้ ยี่สิบกว่าราย
ครับแต่ผมยัง
เรายังไม่ขาย
ยังให้ขายใครแม้แต่เจ้าเดียว
ยังไม่บอกความลับ
ครับ จะให้แต่ลูก
อ๋อ
สาขาสองสาขาสาม
อ๋อ เป็นลูกๆทั้งนั้นเลย
ครับให้สาขาสองสองสาขาสาม
คุณลุงมีลูกกี่คนครับ
มีสองคน
ไหนๆก็คุยสาขาสองสามแล้ว อ่า นอกเรื่องนิดนึงนะ บ้านลุงเห็นภูเขาด้วยนะ โอ้ สวยงาม นู่นอีกนะ แถวนี้แม่แตงใครมาอยู่ได้เลยนะ มีภูเขาธรรมชาติ ลูกๆอยู่สาขาที่ไหนบ้างครับ
สาขาหนึ่งเอ่อสาขาสองอยู่ที่หลังมอแม่โจ้
อืม
ที่อันหมู่บ้านลิงมึนตรง
ใช้ชื่อร้านว่าอะไร
ลุงเชียรเป็ดตุ๋นสาขาสอง
อ๋อ
ครับผมตรงนั้นนะ
และสาขาสาม
สาขาสามอยู่อันตีนสะพานฟ้าห้าม
อืม
ตรงไอ้อันทางแยกจะลอดสะพานฟ้าห้ามอยู่หัวมุมพอดี
อืม จำเบอร์ลูกๆได้ไหม
จำไม่ได้ครับต้องแม่
ค่อยไปถามภรรยาโอเค
ครับผมต้องคุณแม่ครับ
แล้วสิบสี่ชนิดที่ใส่ เป็นความลับไหม พอพูดได้ไหม
ก็คิดว่าคงจะ
เป็นความลับไปก่อน
ครับผม
โอเคครับผม
ครับผม
แต่แน่ๆมีกระเทียมเนี่ย
กระเทียมแน่นอน
<laughs> เกี่ยวป่ะ กระเทียมนี่เกี่ยวไหม
เกี่ยวครับผม
เป็นหนึ่งในสิบสี่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อ
ก็มีส่วน
อันนี้ก็ถือว่าเป็นสมุนไพร
ครับ
เป็นเครื่องปรุง
ครับ
ครับผม อย่างหนึ่ง
เพราะว่าที่ที่ที่
กล้วยกล้วยไม่เกี่ยว กล้วยไม่
เดี๋ยว
<laughs> อันนี้นอกเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะฝากไปให้กินบ้านบ้าง
อันนี้คือมาร้านกินก๋วยเตี๋ยวเป็ด อุดหนุนกล้วยได้ อันนี้กล้วยใครครับผม
มาจากสวนครับผม
สวนตัวเองเลยนะครับ
ครับมาจากสวนตัวเองครับผม
โอเค ไป มีดอกไม้สวยงาม โอ้ ท้องฟ้าสวยงาม ร้านคุณลุงนะครับ วิเชียรนะครับ โต๊ะมีกี่ตัว หนึ่ง สอง ที่นั่งโต๊ะละสี่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้นั่งได้ แปดคน
ครับ
แปดตัว มีเสริมไหม มีอีกใช่ไหม
ครับ
เก้า ข้างนอกไม่เกี่ยว
มันว่าครับผมเพิ่งเก็บมาเมื่อกี้นะ
แต่ถ้าคนเยอะก็นั่งเหมือนกัน
เคยนั่งได้ทุกทุกครั้ง
เสริม โอ
จะมีเก้าอี้ตัวนี้เรียงเหมือนเหมือนกับโต๊ะอย่างเงี้ยครับ
้ บ่อยไหมที่คนมาไม่มีที่นั่งเลย ต้องเอากลับบ้าน
มีครับผม
มีค่ะ
ช่วงไหนครับ ช่วงเทศกาลหรือช่วงไหน
ช่วงเที่ยงค่ะ
ช่วงเที่ยง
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 เพราะว่าตรงนี้มันเป็นศูนย์ราชการค่ะ
อ๋อ ลูกค้าคือพวกอันนี้นี่เดี๋ยวบอล เข้ามานะทางซ้ายนะอำเภอเลยนะอำเภอแม่แตงนะ ถูกต้องไหมครับอำเภอแม่แตง
ครับผม
เนี่ย ถ้าถ้าหาร้านลุงไม่เจอตั้งพิกัดที่อำเภอแม่แตง
ใช่ครับผม
แล้วก็เข้าซอยมานะ
ครับ
มันจะต้องเข้ามาจอดรถอะมองทางซ้ายเห็นทันที
ใช่
ผมดูแล้วเข้ามาประมาณ สามสิบเมตรนะ ครับผม ถ้ามองร้านไม่เห็นมองโคมไว้ <laughs> ผมกำลังแนะนำให้คุณลุงเขาทำอะไรเด่นกว่านี้หน่อย
ครับผม
ตอนนู้นผมก็แนะนำจำได้ไหม
ครับผม
รู้สึกตอนผมมาไม่ไม่มีป่ะ
ไม่มีครับผม
แสดงว่าที่ผมมาพูดนี่ทำให้มีมีอิทธิพลไหม
มีครับผมมีครับมีครับผม
<laughs> มีนะมีนะโอ้โหดีใจ
นี่ยังไม่คิดว่าหลังนี่จะเอาวัน
ขอบคุณค่ะ
รูปโปสเตอร์ใหญ่เป็นรูปน้ำตกบ้างอะไรบ้างมาเป็นอะไร
อ่า พอคุณลุงพูดอย่างนี้ผมจะแนะนำถูกสุดคืออะไรรู้ไหมครับ แต่ระวังเรื่องลิขสิทธิ์
ครับ
อ่าไวนิลอ่ะ ผมเคยปริ้นที่บ้านอ่ะ
ครับผม
ไม่กี่ร้อยได้ใบบลุ่มเลยนะแต่ถ้าเกิดใหญ่ๆอย่างนี้อาจจะหลักพัน
ครับ
แต่ก็ไม่แพง แล้วมันอยู่ได้นานเลยครับ
ครับไว
ค่ะ
สีไม่ตกเลย
นิล
ยิ่งอยู่ในที่ร่มเนี่ย
ค่ะ
เป็นโอ้โหหลายสิบปีอ่ะ
ค่ะ
ลงทุนครั้งเดียว
เอาไวนิลนะ
ไวนิลเนี่ยเนี่ยคล้ายๆพวกเนี้ยไหม แต่อันนี้มันโดนแดดไง
ครับผม ใช่เราก็เอาประมาณสัก
เราแต่ว่า
เมตรหรือเมตรกว่าหน่อยหนึ่งนะ
ได้ อันนี้คือถ้าจะไม่ลงทุนเยอะนะแล้วก็แต่ต้องเป็นภาพที่ไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ใครนะ
ครับผมประมาณนี้ ครับเป็นภาพน้ำตกได้ไหมหรือยังไงเนี่ย
ถ้าถามผมก็ ของจุดเด่นความเป็นล้านนา
ครับ
ที่คนประทับใจ พอเขามานั่งกินเขาก็โอ้ชื่นใจใช่ไหมครับ ถามคุณป้าเบอร์โทรอีกสองสาขาอ่า
อ่าสองสาขา
จำได้ไหม อ่าเตรียมดูก่อนได้อ่าระหว่างรอคุณลุงมีอะไรจะบอกครับเชิญครับ
ขอบคุณคุณโชคมากครับ
ครับยินดีมากครับ
ครับ ที่
ผมเป็นปลื้ม
ถ้าไม่มีคุณโชค
ครับ
ร้านผมก็ คงจะ เศรษฐกิจแบบนี้พอแต่ผมขายตามปกติ
อืม
รายได้ผมตามปกติ
พอผมมาออกรายการเมื่อหลายปีก่อนนั้นปุ๊บไม่นานมาก
ใช่ ครับผม
ผลคือลูกค้าเพิ่มขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
เพิ่มเพิ่มถ้าว่าเพิ่มขึ้นมาอีกคงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
โอ้โหเยอะเนาะ
ครับมันมาตามเพจตาม YouTube ตามอะไรต่างๆ
ผมจำได้ว่ามีอยู่คราวหนึ่งเขาเขาคอมเมนต์เขาวิจารณ์เข้ามา แล้วเขาบอกว่าโอ้อร่อยจริงๆร้านนี้ <laughs> มากินแล้ว <laughs> และเห็นเขาก็ประมาณว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะมันนานมากเขาก็เหมือนแบบ ก็อยากให้คนอื่นเข้ามาได้ชิมด้วย
ใช่ครับผม
ครับ อร่อยจนต้องบอกต่อ
เพราะว่า ร้านทุกร้านรสชาติจะเป็นยังไงชิมก่อนปรุง
อืม
นะแล้วเราเราจะรู้ว่า อันนั้นคือน้ำก๋วยเตี๋ยวแท้แต่ถ้าเราปรุงก่อนใส่พริกส้มพริกดองแล้วปรุงรสชาติมันจะเปลี่ยนไป
อื ม ร้านคุณลุงวิเชียรนี่แทบไม่ต้องปรุงเลยนะครับ กินได้เลยครับ
ครับ
กลมกล่อมแล้วก็ อ่า เป็ดเนี่ย นุ่มนวลบางร้านนะ มันตุ๋นไม่ลงตัวนะ
ครับน้ำรสชาติอย่างหนึ่งเนื้อเป็ดเป็นรสชาติอย่างหนึ่ง
บางร้านนี่เหม็นเขียวเหม็นกินไม่ได้เลย นะครับ อ่ะคุยได้ต่อระหว่างรอคุณป้าหาเบอร์โทร
ขอขอฝากฝากเพื่อนๆทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องคุณป้าคุณอานะครับ
เออเนอะบอกบอกอ่
ครับ
ถ้ามาแม่แตง
ะบอกสาขา
ครับ
หรือมาเที่ยวแดนเทวดา
สามนะเบอร์บอกเบอร์โทรกันแล้วแม่
ครับ
มาแวะชิมก๋วยเตี๋ยวผมก่อนนะครับเพราะก๋วยเตี๋ยวของผม
กำลังถ่ายยูทูบ อยู่
ในเชียงใหม่เนี่ยติดหนึ่งในสามของจังหวัดเชียงใหม่
อย่างก็
เยี่ยมมาก
รสชาติ นะฮะ
ก็ผมก็เป็นขอเป็นกำลังใจและแรงใจให้ร้านคุณลุงวิเชียรขึ้นอันดับหนึ่ง
ก็ ครับผม
<laughs> หนึ่งหนึ่ง
เพราะว่าตอนนี้เขาให้ผมห้าดาว
โอ้โห
ในเชียงใหม่
หนึ่งสองสาม
ต่อไป
รถ เป็นร้านเล็ก
ถ้าฝากแชร์ไปเยอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
รู้จักที่เขารางวัลมิชลินใช่ไหม
ๆครับ
เคยได้ยินไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เคยได้ยิน
มิช
มามา
เหมือนกัน
ลินระดับโลก
เอาดังๆ
ครับ
ขอให้มาชิมด้วยนะครับเผื่อคุณลุงจะได้ติดหนึ่งในมิชลินฝรั่งเลยใครต้องมาตรงนี้นะครับ
ครับผม ฝรั่งก็มาเยอะ
ร้านนี้นี่เชิญตรงนี้ ถนนเส้นเนี่ย
ครับผม
ทางเลี้ยวซ้ายเข้าอำเภอแม่แตงก่อนจะถึงสามแยกที่เข้าเขื่อนแม่งัดนิดหนึ่ง ไปแดนเทวดาใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับก่อนถึงไปรษณีย์นี่ไปรษณีย์นะที่ตู้
อ่าพอพออำเภอปุ๊บแล้วก็ไปรษณีย์
ครับ
ร้านคุณลุงอยู่ กึ่งกึ่งของท้ายท้ายอำเภอนะ
ครับอยู่กึ่งกลาง
ตรงข้ามอำเภอ
ตรงข้ามอำเภอตรงข้ามข้าง
มีถนนตรงกลางขั้นอยู่แล้วก็ข้างในก็ไปแดนเทวดาอีกไกลไหมครับ
แดนเทวดาเนี่ยฮะที่ตู้ไปรษณีย์เลยตู้เป็นที่รถจอด
อ๋อ
รถลงจอดคือแดนเทวดาแล้ว
สำหรับช่อง Richok ก็อยากจะแนะนำว่า อย่าพลาดนะมากันไกลๆเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเป็ดลุงวิเชียรเนี่ย ครั้งหนึ่งในชีวิตอย่าพลาดมาชิมนะครับ
มาชิมครับผม
แล้วถ้าเกิดว่าคุณได้มาชิมคุณจะต้อง
ติดใจครับผม
แล้วก็บอกต่อแน่นอนนะครับเชื่อผมเชื่อผมครับโอเค
ครับผม ขอบคุณมากๆครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณคุณลุงมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ได้เบอร์ยังครับคุณป้า
ได้แล้วค่ะ
เชิญครับป้าชื่ออะไรนะลืม
ชื่อรำดวนค่ะ
ป้ารำดวนนะครับ
ค่ะ สาขาสองเราอยู่แม่โจ้นะคะหลังมอแม่โจ้ค่ะ
ครับ บอกเบอร์ได้เลย
ศูนย์เก้าเก้า
ครับ
สี่แปดศูนย์
ครับผม
สองสองเจ็ดเจ็ดค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไปกินได้
ไปกินได้ค่ะ
รสชาติเดียวกัน
รสชาติเดียวกัน
อร่อยไม่แพ้กัน
ไม่แพ้กันค่ะ
อร่อยกว่านี่เป็นไงไหมครับลุง
แล้วสาขาสามเราอยู่
ตีนสะพานฟ้าห้าม
ติดสะพานฟ้าห้ามเบอร์โทรค่ะ
ครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
ห้าสองห้า
ครับ
สี่ห้า ห้าหก
ครับผม
คือนี่เป็นสาเอ่อสาขาสามค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนั้นจะจะเป็นร้านใหญ่กว่านี้เยอะ
อ๋อ
ร้านใหญ่
ถ้าต่อไปจะเป็นแหล่งศูนย์รวมอาหาร
อืม
ค่ะ
อ่ะสุดท้ายคุณป้าลำดวนมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมช่อง Richok เชิญครับ
อ่าฝากให้ <laughs>
มากินกันเยอะๆมาแดนเทวดาอย่าลืมแวะลง
มากินกันเยอะๆนะคะ อย่าลืมแวะรับรองไม่ผิดหวังค่ะ
ถ้าที่ที่ข้างๆรั้วกำแพงของอำเภอหรือไปรษณีย์ว่างจอดได้เลยตำรวจไม่จับใช่ไหม
จอดได้เลยค่ะจอดได้เลยค่ะ
ไม่จับครับผมไม่ได้แล้ว
รถทัวร์รถบัสรถจอดได้เลย
ได้หมดครับ
จอดได้เลย
โอเคลงกันเลยนะครับ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็รีบมารอซื้อไม่งั้นเดี๋ยวจะรอนาน
ค่ะรับรองรับรองไม่ผิดหวังค่ะ
อ่าผมต้องบอกกันว่าที่ผมมาถ่ายทำตอนนี้นี่คือจะบ่ายสามแล้ว
ใช่ครับผม
คนเขากลับกันหมดแล้วเพราะมันเลยเที่ยงมาแล้วปกติร้านคุณลุงวิเชียรปิดกี่โมงครับผม
บ่ายสาม
ปิดบ่ายสามโมงครับผม
อ๋อผมมาก่อนแป๊บหนึ่งนะ
ปิดบ่ายสามโมง ครับผม
แล้วก็นั่งคุยกับคุณลุงซะนานเลยแล้วคุณป้าอ่าตั้งแต่มาออกรายการช่องผมวันนั้นผมจำได้ว่าผมถ่ายคนทำด้วยใช่ไหม
ใช่
ป้าอยู่ในรายการด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยู่ครับ
รู้สึกยังไงบ้างหลังจากนั้น
พอเห็นดีใจนะ <laughs> ว่านี่คือของแท้
เฮ้อ่า คุณป้าดีใจนะคะมี
คือคือคิดว่าผมมาถ่ายแล้วผมก็จะเงียบไปไม่ไปลงอะไร
อ่า อ่า ตั้งแต่มาถ่ายลง YouTube เรามีอ่าลูกค้า
ครับ
เพิ่มขึ้น
ติดตามเพิ่มขึ้นค่ะ
ครับ โอ้ดีใจมากเลย
แล้ว อ่าลูกค้าเขาก็จะมาตาม YouTube นะคะ
ครับ
แล้ว อ่า ตอนนี้มาตาม Google แล้ว
อืม
อ่า ร้านเราอยู่เข้าง่ายๆนะคะ
ปักหมุดไว้แล้วใช่ไหม ใน Google ปักแล้ว
ปักหมุดแล้วค่ะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวบอกพิกัดบ้านเลขที่อีกทีหนึง
ค่ะ
ตรงนี้
ค่ะ
บ้านเลขที่
อ่า
หนึ่งสามหกหมู่สองตำบลสันมหาพน
ครับผม
อำเภอแม่แตง
ครับ
จังหวัดเชียงใหม่
ครับ
ครับ
โอเค อ่ะต่อครับป้า มีอะไรในใจบอกให้หมดนานๆเจอกันที
ร้านร้านเราร้านเรา คือบริการลูกค้าแบบเป็นกันเองค่ะ
ใช่มากินแล้วสบายใจ
เปิดเปิดกี่โมงปิดกี่โมงบอก
ส่วน
ไม่มีความกดดัน
ไม่มีความกดดันส่วนมากลูกค้า
แทรกแทรกตรงนี้หน่อย ผมนะไปกินบางร้านนะ เคยไหมหลาย ๆ คนเนี่ยไปนั่งกินแล้วเกรงใจเจ้าของร้าน นั่งเกรง บางร้านก็โวยวายก็มีเนาะ
โอ้ยใช่
บางร้านก็มันยังไงไม่รู้เหมือนมีความรู้สึกว่าต้องรีบรีบกินรีบไป <laughs> ป้าเป็นคนขายเองไปกินร้านอื่นก็มีความรู้สึกนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออซึ่งซึ่งเคยเคยคิดไหมว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้นเนาะ
ค่ะ
อืม
แต่เราบริการแบบกันเอง
ครับ
ถ้าเราว่างจากการเราทำเนาะทำเสร็จเรียบร้อยเรามีโอกาสมีเวลาเราจะมานั่ง
อืม
take care ลูกค้านั่งคุย
อ๋อ
นั่งคุยกันสา
ดีมาก
ถามสารทุกข์สุขดิบมาจากตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้มาจาก
อืม ได้เพื่อนเพิ่มเนาะ
ค่ะมาจากตรงไหนใครแนะนำไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เหงา
แต่ถ้าเขาบอกว่ามาจากในเมืองเราก็จะแนะนำร้านลูกชายที่ฟ้าฮ่ามค่ะ
ครับ อ๋อว่าไปกินตรงนั้นก็ได้
ถ้าเขาบอกว่ามา อ่าไปกินตรงนั้นก็ได้ถ้าเขามาจาก แม่ริมหรือแม่โจ้เราก็แนะนำร้านลูกชายอีกคนหนึ่งที่หลังมอแม่โจ้ค่ะ
อืม อ๋อเยี่ยมเลย แล้วต่อไปอนาคตจะมีสาขาเพิ่มกว่านี้อีกไหม
สาขาสี่มีแน่นอนที่แม่ริมค่ะ
อ๋อ เยี่ยมเลยครับผม
ค่ะ
ก็แถบนี้เขาก็มาฝากท้องก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่ร้านคุณป้าไอ้ยคุณลุงวิเชียรเนี่ยแหละร้านคุณป้าเนี่ยแหละ
ค่ะ
แล้วนอกจากก๋วยเตี๋ยวเป็ดขึ้นชื่อแล้ว อื่นๆเย็นตาโฟหมูต้มยำลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวอะไรต่ออะไร เป็นไงบ้างมีเกาเหลาข้าวเปล่าด้วยเนาะ
ค่ะ
อร่อยเหมือนก๋วยเตี๋ยวเป็ดไหม
ร้านร้าน ค่ะร้านเราจะมีขึ้นชื่ออยู่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนี่นำค่ะต่อไปจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น
อืมอืม อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นแล้วก็ไก่ตุ๋น
ครับ
แล้วก็จะเป็นพวกหมูต้มยำ
อืม
ลูกชิ้นปลาเย็นตาโฟนี่ของทุกของทุกตัวที่พูดไปนี้คือ
อืม
ได้ขายหมดทุกตัว
มีลูกค้าประจำทุกอย่าง
ทุกอย่างค่ะ
โอเค
ค่ะ
เยี่ยมขอบคุณคุณป้าลำดวนมากเลย
ค่ะโอเคค่ะ
อ่ะ บอกลูกค้าอีกทีหนึ่งว่า อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะอ่ะป้าบอกหน่อย
อ่า
ช่อง Richok
ค่ะอย่าลืมเวลามาทานร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดลุงเชียร
ครับ
เป็ดตุ๋นสาขาทุกสาขาค่ะ
อืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย
อ่ะให้ช่อง
อ่า
Richok ด้วยนะ
ให้ช่อง Richok ด้วยที่มาลงทำยุทธ
ที่มาลง แนะนำเนี่ย
ค่ะแนะนำให้เรา
ร้าน ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นลุงวิเชียร
ใช่ค่ะ
ถูกใจยังไงมาวิจารณ์ได้เลย
อ่าปักหมุดได้กดแชร์ได้ถ่ายถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรได้ค่ะ
ครับ อ่ะเป็นไทยช่วยไทย
ค่ะ ไทยช่วยไทยค่ะ
ก็ก็ผมต้องบอกว่า ช่วยกันดันนะครับช่วยกันดันให้ร้านคุณลุงเนี่ยขึ้นสู่อันดับติดมิชลิน <laughs> มิชลินคืออันดับโลกนะ
โอ้
<laughs> ให้เขาได้รู้จักนะ
ค่ะ
โอเคสวัสดีครับคุณลุงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ขอให้โชคโชคดีครับโชคดีครับผม
ผมสวัสดีครับ ขอบคุณมากสวัสดี
ว่างครับ
ดีนะค
ครับ
มันแวะเยี่ยมกันบ้างนะถ้าผ่านมา
ะ
<laughs> ว่างๆจะมาครับ
นะ ครับผมว่างมา
ครับผมครับโชคดีครับ เติมท้ายอีกนิดนะครับร้านวิเชียรก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋น
ค่ะ
นี่คุณป้ารำดวนมือหนึ่งผู้ช่วยคุณลุง
ค่ะ
ร้านเปิดปิดวันไหนบ้างครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อ่า เราจะไม่มีวันปิด
ไม่ปิดเลย
ไม่ปิดเลย นอกจากวันไหนถ้าเรามีธุระแบบว่าเอ่องานบุญหรืองานอะไร
ครับ
อ่ามีธุระจำเป็นจริงๆเราถึงจะปิดแต่เราก็จะแจ้งลูกค้าก่อนว่าเราปิดกี่วันกี่วันประมาณนั้น
อืมฉะนั้นถ้าใครมาจากต่างจังหวัด
โทรก่อนก็ได้
โทรถามไว้เลยนะ
มาตาม Google ก็ได้
ถ้านัดแล้วป้าบอกว่าไม่ปิดแน่นอนมาได้เลย
มาได้เลยค่ะ
ไม่มีการพอบอกไม่ปิดมาถึงเอาปิดไม่มี
ไม่มีค่ะ
ถ้าบอกไม่ปิดก็คือไม่ปิด
ไม่ปิดก็คือไม่ปิด
โอเคลูกค้าจะได้สบายใจนะครับ
เพราะเราเราจะมี standby อยู่ลูกลูกน้องสองคนเขาก็จะมาทำให้
อ๋อ
ถ้าถ้าสมมติว่า เออ ช่วงช่วงเนี้ยเป็ดมันหมดนะเป็ดมันขาดนะขาดตลาดนะหาเราหาไม่ได้ถ้าวันไหนเราไม่มีเป็ดเราก็จะไม่ขาย
อืม ครับ
ค่ะ
โอเคขอบคุณคุณป้าลำดวนนะครับร้าน
โอเคค่ะ ลุงเชียร์
ลุงเชียรก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นนะครับอันโอชะอร่อยที่แม่แตงข้างอำเภอ
ค่ะลุง ค่ะ ค่ะ
ถ้าพิกัดที่ร้านไม่อยากจำก็ตั้งพิกัดไว้ที่อำเภอแม่แตงได้
ค่ะ
เลี้ยวซ้ายอย่าเลยไปเข้าซอยข้างๆครับผมสวัสดีครับ
เข้าซอยข้างๆค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
หรือว่าง่ายๆก็ อ่าตั้งว่าแดนเทวดา
ก่อนจะถึงแดนเทวดาค่ะ
พอตั้งแดนเทวดาพอเข้าซอยปุ๊บก็จอดเลย
จอดเลย
ไม่ถึงแดนเทวดาถึงก่อนประมาณกี่เมตร
ก่อนจะถึง อ่าแบบแดนเทวดาใช่ไหมคะประมาณก็เท่าเท่ากันอ่ะสามสิบเมตร
ครับ ร้านป้าเท่าไหร่นะ
สามสิบเมตร
สามสิบเมตร
ค่ะ
พอเข้าซอยมาเจอร้านลุงเชียรก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นก่อนนะครับ
ค่ะ
ก่อนไปถึงแดนเทวดา
ค่ะ
สวัสดีครับ
ก็สวัสดีค่ะ
อ่าผมร้านก๋วยเตี๋ยวลุงลุงเชียรเป็ดตุ๋นนะครับผม อ่า มาชิมก๋วยเตี๋ยวผมก่อนก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นเนื้อตุ๋นไก่ตุ๋นก๋วยเตี๋ยวหมูเย็นโฟก๋วยเตี๋ยวปลาเรามีครบทุกอย่าง
สูตรนี้กี่ปีแล้ว
เพราะว่าผม สูตรของผมเนี่ยทำมาสิบปี ไม่ได้ไม่ได้ไปซื้อสูตรใครมา
อืม
ทำเองคิดเองทำเองโอนเอง
อืม สุดยอด
บอก
แถบละแวกนี้รู้จักทุกคน
ครับในแม่แตงนี่รู้จักทุกคนว่าร้านก๋วยเตี๋ยว
ไม่มีใครไม่รู้จัก
ครับ บอกว่าลุงเชียรเป็ดตุ๋น
ครับ
รู้จักหมด
กินแล้วจะต้องกลับมาอีกไหม
ไม่มีคำว่ากินแล้วหายครับผมมารอบสองรอบสามตลอด
อืม
พาชวนเพื่อนฝูงมามาชิม
อืม
เอาเพื่อนฝูงมาห้าคนมาชิมต่อไปมันก็มาอีกเป็นสิบคน
ครับ
นะคือชวนกันมากิน
ครับ
มาชิม เนี่ย บอกร้านผมใช้ได้ครับ
ครับ
รสชาติของผมตั้งแต่เริ่มทำครั้งแรกปีแรกจนถึงปีนี้รสชาตินี้ไม่มีคำว่าเปลี่ยนแปลง
อืม
สูตรเดิมรสชาติเดิมหมดทุกอย่าง
ครับผม รับรองจะติดใจ
มาชิมดูนะครับผม ครับมาชิมนะครับแล้วจะติดใจครับผม
แล้วกลับมาแม่แตงอีกต้องมาแน่นอน
ครับผมถ้ามามาแม่แตงก็อย่าลืมแวะร้านลุงเชียรก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋น
ครับ ขอบคุณมากครับ
คุณจะไม่ผิดหวังครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม